อ่ะคลิปนี้มาพูดให้ฟัง คำเรียกร้องของไอ้พรรคประชาชนพม่าเนี่ย ส้มโวยกูรุนยาอะไรนะ อะไรนะ อภัยโทษ อะไรนะพระราชทานอภัยโทษอะไรนะ งงละ เรียกอะไรนะ สุดซอยอะไรเงี้ยหมายความว่าอะไรนะ ให้นักการเมืองทุกคนสุดซอยอะไรเนี่ย ผมบอกตอนเนี้ย ผมกล้าพูดเลยพรรคเพื่อไทยอ่ะ เรามีเสียงแค่141คนนะอย่าสร้างเรื่องเลยนะ เอาแบบเอาแค่ตัวเองรอดก่อนช่วงนี้นะ ก็ แก้รัฐธรรมนูญเหมือนกัน ตอนนี้อย่าเพิ่งสร้างเรื่องเลย เอาแบบเอาแค่นั้นก่อน เพราะว่ามัน พรรคมันจริงใจที่จะแก้จริงๆมันมีสักกี่พรรควะผมถามจริง จะแก้รัฐธรรมนูญจริงๆจังมันมีสักกี่พรรคมันมีสักกี่พรรคมันอาจจะมีพรรคเดียวก็ได้ แล้วบอกว่าจะแก้ ไอ้พรรคประชาชนพม่ามันแก้หรือเปล่าถามตรง มันยกมือหรือเปล่า มันทำหรือเปล่า หรือมันยกให้ส่งไปเสร็จปุ๊บพอแก้มันมีปัญหาแล้วปุ๊บ พรรคเราต้องโดน มีปัญหา ไม่ใช่ นะ เราเอาแบบนี้ง่ายที่สุดนะ ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยปราบยาอย่างเดียว ปราบบ่อนปราบอะไรเนี่ยทั้งหมดแค่นั้นเองจบ ปราบยาปราบบ่อนปราบแก๊งคอเซ็นเตอร์ปราบพวกเงินโกงเงินกู้อะไรที่มันทำให้ประชาชนเดือดร้อนพอ อีพวกแก้รัฐธรรมนูญเลย อภัยโทษสุดซอยอะไรเลยอย่าเพิ่งยุ่งเลยดีกว่า นะ แล้วหลังจากปี70ที่จะเลือกตั้งพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเราพูดไปเลยว่า ถ้าเพื่อไทยได้ประมาณสัก250หรือ300ขึ้นไป จะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ หรือว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ บางฉบับอะไรเนี่ยเอาให้แน่นอนเอาให้จริงจังแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเราได้แค่นี้ผมบอกตรงมันอันตรายนะ อย่าเลย เพราะว่า มันเข้าตัวเองหมดเลยนะ ไอ้พวกฝ่ายค้านมันไม่จำเป็นอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องแก้แหละมันก็สบายมันอ่ะก็รออย่างนั้นก็บอกว่ารอให้ฝ่ายค้านไปหาเสียงให้ได้ก่อนให้มันได้มา300คนแล้วมันก็มาแก้ของมันเอง เราไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมันให้มันแก้กันไปเอง มันทำไป ให้พวกฝ่ายค้านนั้นอดีตปัจจุบันเนี่ย ให้มันเป็นรัฐบาล แล้วให้มันแก้กันเอง มันจะมีปัญญาอะไรแก้กันไหมถามจริง อย่างเรานี่อย่าไปเก่งเลยตอนนี้นะพรรคเราอย่าไปเก่งเลย พรรคเราเอาแค่นี้พอ เอาแค่ปราบยาพวกปราบพวก ของเถื่อนผู้มีอิทธิพลอะไรเนี่ยให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขก็พอละ พอนะ ปราบแก๊งเงินกู้ดอกหงดอกโหดปราบพวกแก๊งคอเซนเตอร์ พวกบ่อนเถื่อนพวกอะไรเนี่ยเถื่อนๆที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงของพวกม็อบนี่ก็พอแล้วตอนนี้นะไม่ต้องไปเอาอะไรหรอก ผมไม่เห็นด้วยเลย กับการอะไรอภัยโทษสุดซอยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจเลยตรงเนี้ย ปล่อยไปก่อนทำไงได้อ่ะก็เราได้เสียงแค่นี้ทำไงอ่ะ เสียงเราไม่เยอะ140โหมันน้อยมาก มันน้อยมากทำอะไรไม่ได้ คนก็ไม่เห็นด้วยเราก็เสีย ดีไม่ดีจะมีคนมาลงมาร้องอะไรอีกวุ่นวายหมด ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นแก่นสารเลยโห ระบบศาลพระพงพระภูมิอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยมันมั่วไปหมดจริงๆนะบอกตรงนะ ผมไม่เห็นด้วยเลยนะกับการที่ต้องไปกรมไปแก้อะไรช่วงนี้ เอาฮะปราบยา ปราบบ่อน ปราบแก๊งคอเซ็นเตอร์ปราบเจ้าพ่อมาเฟีย ไอ้ที่มันทำให้ประชาชนอยู่ดีมีทุกข์อ่ะพวกนี้ปราบมันให้หมดให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขขึ้นมาให้ได้แค่นี้พอ เอาเหอะแล้วปี70ค่อยว่ากันใหม่หาเสียงค่อยว่ากันใหม่ ก็ยื่นประกาศไปเลย ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยได้ ต่ำกว่า250ก็ ช่วยอะไรไม่ได้นะเราก็ต่ำกว่านั้นเราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลและอีกอย่างเราก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าสูงกว่า250ขึ้นไปอ่ะเราได้เป็นรัฐบาลแน่ๆแล้วเรามีสิทธิ์แก้ได้แน่ๆ โอเค ก็สื่อสารให้ประชาชนรู้ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นแก้ รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญอะไรมันวุ่นวายหมดอ่ะ มัน โอ้กติกามันบิดเบี้ยวไปหมดอ่ะต้องมีสวขนาดนั้นขนาดนี้สสขนาดนั้นขนาดนี้ <coughs> มันมั่วไปหมด แค่ระบบเลือกตั้งสวเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยแล้วบอกตรงเลือกตั้งสวจริงๆอ่ะต้องประชาชนเป็นคนเลือก ไม่ใช่นี่อะไรไม่รู้เลือกขึ้นมาก็ไม่รู้ หัวกันไปหัวกันมาจับกันไปจับกันมาจับกลุ่มคนนั้นมาจับกลุ่มคนนี้ไป มันยังไงอะสว2 บาทอย่างนี้ ผมก็ไม่เห็นด้วยสวก็เหมือนกันให้สังกัดพรรคการเมืองไปเลยก็ได้ แล้วเลือกตั้งไปเลยทั่วประเทศไทย คนนี้พรรคนี้ส่งไปพรรคนี้ส่งไป ก็คนที่เลือกมาคือประชาชนน่ะประชาชนชอบพรรคนี้ประชาชนชอบสวคนนี้ประชาชนก็เลือกมาแล้วต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ทุกวันนี้มันมั่วซั่วไปหมดเนี่ยมันบอกตรงผมบอกโอ้ ผมไม่ใช่นักการเมืองอาชีพนะผมบอกตรงนะผมฟังไว้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทุกสิ่งอย่างอ่ะมันเรื่องยากหมดเลย ก็เน้นแล้วกัน ตอนนี้เราเป็นฝ่ายรัฐบาลก็จริงแต่อย่า วุ่นวายกับพวกนี้เลยมาก ไม่ว่าจะเป็นแก้รัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็น ทำอะไรอ่ะ เนี่ยคือแก้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็น พูดไม่ถูกอ่ะ แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งมากมายพอละ กฎกติกาอะไรเนี่ยเราก็ ต้องเจียมตัวเราเป็นพรรคที่ไม่ได้เยอะ มีคะแนนแค่140กว่าเสียงอะ และอีกอย่างพรรคร่วมๆอ่ะเขาร่วมกับเราหรือเปล่าล่ะ เขามีเห็นกับเราไหมล่ะเขาไม่เห็นกับเราหรอก ก็นี่ถึงบอกไง อะไรสุดซอยพระราชทานอภัยโทษอะไรสุดซอยดีการเมือง เบาได้เบาก่อนหยุดได้กดก่อน บอกเลยเราก็ทำไงได้อะ ถ้าจะทำได้ขนาดนั้นเราต้องมีเสียงพอคะแนนพอสวพอ นี่มีไหมเขาเอากับเราไหมล่ะ ผมบอกตรงส่วนมาก ที่เข้ามาเนี่ยผมบอกตรง มีอยู่พรรคเดียวที่ตั้งใจทำเพื่อประชาชนทำเพื่อความสงบสุขอยากให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงคือพรรคเพื่อไทย พรรคอดีตนายกทักษิณเท่านั้นเองนอกนั้นผมบอกตรง เข้ามาเล่นการเมืองกันมากกว่าการเมืองจริงๆพวกนั้น ไม่มีหรอกจริงใจกับประชาชน ไม่มีผมบอกตรง ทีแรกผมก็ชื่นชมไอ้พรรคเด็กนะกะโหลกกะลานะพรรคประชาชนที่ว่ามันจะเป็นงุนจริงๆ แต่เอาไปเอามาแล้วไม่ใช่อะเป็นแค่วาทกรรมเฉยๆหลอกคนไปวันหนึ่ง ทำจริงไหมไม่ทำ ถ้าทำจริงกฎหมายทุกลูกทุกอะไรที่ออกมาปั๊บถ้ามันถูกต้องถ้ามันใช่ ประชาชนเห็นว่าใช่เนี่ยมึงต้องยกมือ เป็นฝ่ายค้านมึงก็ต้องยกมือสนับสนุน ให้เสียงมันกระฉุกกระชายไปเลยให้มันโอเค เนี่ย แล้วยังไม่ได้ดูสวทั้งหมดเนี่ยสว หัวกันเนี่ย ผมไม่ได้เรียกสวธรรมดาเดี๋ยวสวหัวเนี่ย ไม่รู้จะแผงฤทธิ์อะไรอีก มันไม่สมควรมีนะ จัดการก่อนเลยยุบสวให้หมดเสร็จปุ๊บยุบ พร้อมกันกับพรรคการเมืองเลย ต่อไปก็เอาสวทั้งหมดสังกัดพรรคการเมือง เพื่อ ให้ประชาชนเลือก ประชาชนเขาก็มีตามีหูนะ เขารู้สวคนไหนดีไม่ดีเขาก็เลือกเข้ามา พรรคการเมืองไหนดีไม่ดีเขาก็เลือกเข้ามาแล้วกัน นะ ผมคิดแค่นั้น สวัสดี